สวัสดีครับวันนี้น้องปลื้มทำอะไรลูก วันนี้น้องปลื้มทำอะไรลูก วันนี้น้องปลื้มกินข้าวมื้อแรกกับแม่ปา ใช่ไหมอันนี้นี่นี่หันมาทางนี้ลูกนี่มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้อย่าแย่งแม่อย่าแย่งแม่อย่าแย่งแม่ ตอนนี้ทำอะไร คุณยายเป็นช่างภาพใช่ไหมลูกอ๋อ อร่อยใช่ไหม แม่ปั่นให้อร่อยใช่ไหม เอาไหมทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เดี๋ยวกินน้ำต่อลูก มันอร่อยใช่ไหมลูก แม่เขาเคี้ยวอยู่ไหมเนี่ย แม่เขาทำอะไรอยู่ แม่เขาทำอะไรอยู่แม่วะ
เอาชามเนี่ยหลอกไอ้นู้นเขาจะได้นั่งตรงๆ
มาทางอันนั้น นี่มาทางนี้เหรอมา แม่ไม่ต้องมาทำแม่เป็นช่างภาพตอนนี้กำลังวุ่นวายมากค่ะคุณยายเป็นช่างภาพคุณยายก็ไม่รู้หน้าที่นะคะว่าคุณยายเป็นช่างภาพ นะลูกนะ อ้าวเก่งจังเลยลูก น้องปลื้มเก่งจังเลยยายเป็นช่างภาพลูก เก่งจังเลย เก่งจังเลย นี่นี่นี่ เก่งจังเลยหกเลอะเทอะไปทั่วบ้านเลยลูก หนึ่งมาลูกเอา อีกหน่อยนึงพอละอ่ะเอานี่เอาแค่หน่อยเนาะอ่ะลงปึ๊บ อร่อยใช่ไหมลูกทำหน้า <laughs> แม่เป็นเชฟที่อร่อยใช่ไหมลูก เฮ้ยแม่เขากลืนนะ แม่ว่าไหม แม่ว่าไหม คุณยายคิดว่าคุณหลานกลืนไหมคะ อ๋อ
เวลาตักเข้าปากสะบัดเนี่ยตรงนี้
สลัดใส่อะไรทิ้งเหรอทิ้งเหรอ
เออ
อ๋อกินจังเลยอ่ะกินหมดไวๆเดี๋ยวแม่พาไปข้างนอก กินหมดไวๆแม่พาไปข้างนอกลูก อ๋อ น้องปลื้มเก่งจังเลยลูก
ถ้าเขาไม่จับเอาช้อนคาปากก็ต้องหน่อยก็ได้จะได้ไหลลงไป
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยตัก ได้ไหม
หนูอยากตักเองใช่ไหมลูก มากินน้ำหน่อยมากินน้ำหน่อย
เอากินน้ำอย่างเงี้ย เดี๋ยวกินข้าวกินแต่น้ำ
อ่ะ
โอ้โหแล้วก็อิ่มมาสิ
แล้วกินอะไรจ้ะ
กินน้ำทีหลังกินข้าวก่อน
กินน้ำหน่อย กินข้าว5 คำน้ำคำหนึ่งไงลูก
ไม่เอา กินข้าวไปเลย
ยายบ่นไปเลยลูก อ๋อน้องปื้มมาทางนี้นี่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 น้องปื้มทางนี้ทางนี้หนูมาทางนี้ มา เอาขามาเนี่ยมาหาแม่ทางนี้
มือวางช้อนจับเข้ามานี่หน่อย
มาหาแม่ทางนี้ มาหาแม่ทางนี้สิหนูเอียงไปทำไมทางนู้นน่ะหนูจะไปกินโต๊ะเหรอลูก มันเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อนั่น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 เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่กันนะกระดึกกระดึกไปกระดึกกระดึกไปโอ้โหหนึ่งคำ คืนยังหลงหนึ่งคำเข้าไปหนึ่งคำสองคำ วันนี้หนูกินข้าวกับอะไรลูกกินข้าวกับฟักทอง อ่ะสองคำเนาะ อ่ะคำที่สาม บุ้ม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 คำที่สามเก่งจังเลย อ๋อเก่งจังเลยลูก เก่งจังเลย เก่งจังเลยอ่ะทางนี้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 มาเถอะมามาหาแม่ มาหาแม่ คำที่สามมาคำที่สี่มาลูกเธอมาสิมามาหาแม่มาหยิบทางนี้มาหยิบทางนี้ค่ะ เร็วๆมาหยิบสิมา มา อ่ะไม่ได้ อ่ะทางนี้อ่ะทางนี้ ทำไมยายเจ้าถึงใส่เข็มขัดแล้วมันเอียงล่ะลูกอ่ะทำไมอ่ะคำที่ห้าอ่ะคำที่ห้าอ่ะคำที่ห้าอ่ะเยอะ อ่ะเยอะ อ๋อโอ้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 ตามยังไงดีอ่ะทำยังไงดีตอนนี้ อ่ะคำที่หก ไม่หนูแย่งแม่เหรอลูก แต่งตัวหล่อกินข้าวใช่ไหมครับ อุ๊ย คำที่หก อ้าวเลอะไปถึงจมูก ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ โอ้ย พอแล้วมั้งลูก เดี๋ยวอารมณ์